ขอบคุณค่ะ
ไหนแบร้อยที่เขาบอกจะเรียก
ขอบคุณค่ะที่ให้หัวใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเมื่อกี้ได้หัวใจ
แม่ได้เหรอ ขอบคุณค่ะ แม่ได้เหรอคะ
ได้ ขอบอีก
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบอีกขอบอีก
ขอบคุณค่ะ
ขอบอีกขอบอีก
ขอบคุณค่ะ
ขอบอีกขอบอีก
เอาวิธีขอบเลย ขอบเลย ขอบแทนแม่ เออ นั่นแหละ เก่งมากลูก เก่งมากขอบ
ไหนบอกว่าหนูได้คนเดียว
ให้แม่ให้
แม่ได้ด้วยนะคะ
แม่วิจิเอาก่อน
แล้วไหนเงินที่เขาบอกจะ
นี่ไง เรารออยู่วิจิขอบคุณพี่เขาไปพลางๆก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ยกมือหวัดดีขอบคุณดีขอบคุณดีๆลูก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบ
อ้าววิจิมาอีกแล้วหัวใจส้มมาอีกแล้วขอบคุณค่ะเร็ว
กดแล้ว
ไม่แม่แรกแล้ว แม่แรกแล้ว แม่แรกแล้วลูก
แม่กดแล้ว
ใช่แม่แรกแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ๆเขาไปก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกขอบคุณอีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณเรื่อยๆเนี่ยมาอีกแล้วขอบคุณเร็ว
ขอบคุณแม่ แม่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบสวยๆเอามือขึ้นมาตรงนี้ ขอบคุณดีๆอย่างที่เราคุยกันไว้
แม่ อันนี้ให้แม่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
พี่ๆทุกคน
พี่ๆทุกคน
รักและเคารพนะคะ
และเคารพนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม
พอแล้วแม่ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคน
ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคน
ขอให้พี่ๆชาวนาทุกคน
มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ น้องๆคงไม่มีแล้วเนาะมีแต่พี่ๆเนาะว่าพี่จียังเนาะยังเด็กอยู่เนาะขอบคุณนะที่รักหน
หนูบอกว่าพี่
ู ใช่พี่ๆอ่ะขอบคุณก่อนสิลูก
ขอบคุณค่ะ หนูจะไป
พร้อมยัง พร้อมยัง
ทำแมว
เตรียมตัวยังอันเนี้ยทำยังไงของเราอะ
อ๋อโอเค ใช่
สุด
เอาไป
วันนี้ป๊าป๊ามาด้วยไหม
มา มา
ไปเลย อ่ะ100
300
เดี๋ยวถ้าหมดแล้วแม่ให้เพิ่ม
แม่
อุ๊ยพี่หนูขออันนี้กลับบ้านเดี๋ยวก่อนนะคะ
อ๋อขอ
รอได้ พี่ขา
ไม่อะ
ใช่ไหม
ห่อค่ะห่อ
<laughs> ได้ค่ะลืมแม่ขอห่อหน่อย
ฉันเอามา
เสียดายไม่ เสียดายแม่เอาไปกินแม่เอาตุ้มสมัยกันเนี้ยค่ะพี่อ้อยขอบคุณมากค่ะ
ซุปหน่อไม้ด้วยนะ ซุปหน่อไม้ด้วยนะ โทษทีนะคะพี่
แป๊บเดียวเองขอโทษทีนะคะพี่นะ แป๊บเดียวเอง <laughs> อ่ะให้อีกสองอันนะนั่งนิ่งๆเลยนะอ่ะ รอได้แล้วนะ เราตกลงกันไว้200เราจะไปเล่นของเล่นค่ะ ให้200ให้200
400
จาก1ไป2จาก2ไป4
500ก็ได้
น่ะเห็นปะเห็นปะ
500ก็ได้
จาก1ไป2จาก2ไป4จาก4ไป5
อ๋อ รู้แล้วอยู่ไหน มา เก
ไม่มีกางเกงแม่ไม่มี
ตรงนี้
ไม่มีลูกเอาแต่เสื้อเนี่ย
ฉันเห็นเลยจะบอกว่าไม่มี
เราจะดูอะไรใครนะจะดูใครนะ ไม่มีวิจิพูดไปเรื่อยแหละค่ะ
นี่ทุกคนเนี่ยค่ะ
น้องน่ารัก
เขาเห็นกันแล้ว
มันเยอะไปลูกเอาไป200พอ
จริงๆค่ะ
ก็เล่นบทแล้วอ่ะ
เมื่อกี้กี่ร้อย
เมื่อกี้ไปสามเมื่อกี้ไม่รู้เมื่อกี้ แม่แรกให้สอง
ใช่ค่ะ
พอแล้วลูกสามพอแล้ว นะคะ นะ เยี่ยม
เราเล่นบทแล้วอ่ะ
ใช่เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรเล่นเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวไปหยอดตรงนู้น
เราเล่นบทแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ
เนี่ยยังมีอยู่
You leave work at 4:30? What time you arrive? What time you leave your house?
พี่อ้อยถือหมดไหม <laughs> ถือหมดไหมพี่
ไม่หมดปะ
ไป
แม่ลืมน้ำ
ค่ะ
ได้ยัง
ไป go let's go
น้ำเหลือเยอะไหม
อึ๊บ
นี่คือ
วิ่งไปแล้ว น่ารักไหมคะทุกคนเดี๋ยว
ไหนแม่ติ๊ก
เราต้อง ลงไป
เอามาทางนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ลงตรงไหน
ใช่ค่ะอะ
ลงมันต้อง
ใช่ไหมอ่ะนี่ค่ะ ได้ไปแล้ว200ได้ไปแล้ว200นี่ เอาเราพี่อ้อยด้วย9 9แล้วดูข้างหน้าลูก แล้ว9แล้วตกพุบนะ เฮ้ พี่ค่ะ say hi หน่อย say hi เดี๋ยวหนูจะไปเล่นจะโชว์ให้ดูนะคะ
Say hi.
say hi หนู happy มากเลยไหนอะล่ะลูก ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหน
ลงขึ้นได้
ใช่ค่ะพี่อ้อยตรงเนี้ย เหมือนเอาเงินมาให้เขาอะ <laughs> เห็นไหมหนูกะแล้วมันมีตู้เดียวเหรอ
ห้องน้ำอยู่ทางไหน
ห้องน้ำพี่อ้อยอันนี้ห้องน้ำเดินตรงไป ตรงไปเจอเลยค่ะข้างๆซิลเลอร์ช่อง
โอเค ได้แม่รออยู่นี่นะ
พี่อ้อย ถือไหวไหมอะ โอเคค่ะ อะไรล่ะลูก เฮ้ยหมดเลยเหรอ จีน้อย เอาแค่นั้นก่อนพอแล้วลูก เออ ใจร้อนเหมือนแม่เลย
บอกแล้วเด็กๆอย่าเป็นเลย
ก็ใช่ไง
แล้วจะพูดทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้เป็นเหมือนแม่
อายคนอื่นนะ
ไม่อายมีเราสองคน
พี่หายไปไหน
พี่อ้อยห้องน้ำค่ะลูกเล่นก่อนเลยเดี๋ยวพี่อ้อยมา
เนี่ยเอา
ตลกปะล่ะ มันไม่มีใคร
ได้แล้ว จะได้ไหม
สนุก หัวเราะมีความสุข
แม่เอาตัวไหนอะ
แม่ไม่เอาเลยหนูเอาเลยลูกเอาที่หนูต้องการ
แม่บอกว่าจะได้ตัวไหนอะ
ตัวไหนก็ได้ลูก
แม่ ไม่บอก
แม่อยากได้นี่ตัวสีดำ กระต่ายสีฟ้าหมีแพนด้าสีขาว เฮ้ย อะ ขี้โกง เอาเลย
ตัวอะไรนะแพนด้าสีขาว แพนด้าสีขาวไหนอะ
เอาสีน้ำตาลก็ได้ลูกไม่ต้องเอาจำเป็นต้องเอาสีขาวหรอกค่ะ <laughs> มันหัวเราะเยาะด้วยวิจิเนี่ยมันจะมี time นะแม่เห็นว่ามันจะมี time เรารีบทำเพื่อให้ time มันน้อยมันจะไม่ปล่อยเรา <coughs> สวัสดีค่ะน้องยาย่าให้ดู เฮ้ย นั่นไงเห็นไหมมันเป็นที่ time เห็นไหมลูก
แม่เรียก
อ่ะมันต้องเห็นคนมันต้องเห็นแม่ด้วยมีเด็กคนเดียวมันไม่ได้ช่องมันปิวนะคะทุกคน
ได้ค่ะ
แล้วก็ต้องปรั
ใช่ค่ะ
บใช้ฟิลเตอร์นิดนึงนะแสงมันโดนเตือนว่าแสงไม่พอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปิดน่าจะปิดเทอม
หนูว่ามันขี้โกงนะ
ก็ขี้โกงแม่บอกแล้วหนูก็ยังอยากจะเล่นไง
เดี๋ยวก่อนหนูคว้าอันนี้ได้อีกนะ มันขี้โกงเหรียญด้วยนะ
เออเอาเลยก็หนูรู้แล้วว่ามันขี้โกงอ่ะหนูก็อยากเอาเงินให้มันไง
อ่ะได้แล้วแม่ ทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้ล่ะ
ถามแล้วรู้ว่ามันขี้โกง เอาไปให้สุดจะได้หยุดแค่นี้
หนูไม่
มาเล่น รอบหนึ่งรู้ กำลังสอนอยู่ว่ามันโกงอะลูก แต่ใจมันยังค้างคาไงอยากชนะไงแม่เราผ่านมาก่อน
ก็ใช่
รู้แต่หนูก็ยังไม่หยุดไงหนูก็ยังอยากเล่นไงใช่ไหมคะ
ก็จะคืนด้วยนะจะคืนเหรียญก็
มันไม่คืนเราอยู่แล้วแล้วมีแต่เสียก็เสีย เห็นไหม
หยอดหนูอยู่
ไม่เป็นไรเอาค้างคาใจ
หยอดหนูไหน
หยอดข้างบนสิคะลูก
ได้เนาะ มาแปดร้อย หมดแล้ว
ไป พอแล้วเดี๋ยวเราไปพอแล้วลูก มันโกงเรานี่ไงแม่พาให้มาชำระการค้างคาใช่ไหมคะใช่ไหมมันโกงเราใช่ไหมพอมันจับแล้วมันก็ปล่อยใช่ไหมคะเราต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเล่นอันนู้นกัน ไปหยอดหยอดแล้วได้ตุ๊กตาเลยอันนี้เสียไปแล้วแต่มันไม่ได้ใช่ไหมไปเดี๋ยวรอพี่อ้อยก่อนลูก
อ้าว
รอตรงนี้ค่ะลูก
แล้วเธออยู่ไหนอะ
พี่อ้อยไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมา
เราให้รันนะ อย่าบอกนะว่าหล่นคาหรือเปล่า
ไม่หลงแล้วค่ะลูก
ใช่แถวนี้ปลาอยู่ปลา
ป๋าอะไรล่ะ ชอบพูดอะไร
ไม่เอาไปเล่นนะ
บอกไม่ให้พูดไม่ให้พูด ค้างคามันค้างคานี่ไงแม่กำลังจะสอนว่าพอมันค้างคาแล้วเนี่ยเราจะไปซื้อ ไม่ ใจเย็นๆเดี๋ยวเราไปแล้วค่ะลูกเดี๋ยวเราไปหยอดเลยไปหยอดไอ้ลูกกลมๆอ่ะจำได้ไหม ไอ้ที่มันมีร้านเกมอ่ะหนูจำได้ไหมคะ แต่มันมีตุ๊กตาอยู่ในนั้นเราหยอดปุ๊บเราได้ตุ๊กตามาเลยลูก เป็นเก้าอี้ให้ลูกนั่ง <laughs> นี่ ระวังหัวทิ่ม ยอมไหมด้วยยอมไหม จีมันจะเกิน พี่ป่าพี่อ้อย
ได้ไหมอ่ะ
ไม่
ไม่ให้ มันไม่ได้
ไปเราไปอันนั้นเลยดีกว่าที่เรา ชั้นนั้นชั้นไหนนะ